เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมกับเว็บ suno ai นะครับ ที่ใช้ในการแต่งเพลงนะ ไม่ว่าคุณจะเขียนประโยคยาวบานตะไทยอะไรนะครับ ถ้าคุณคิดไม่ออก คุณสามารถกรอกคำสั้นๆได้ สองร้อย คำ และ เอ ไอ จะทำการแต่งดนตรีให้คุณนะครับ ซึ่งเว็บที่เราใช้ก็คือ เอช ที ที พี นะครับ suno dot com นะครับ ก็มันมีการล็อกอินด้วยอีเมล Discord และอะไรสักอย่างนึกไม่ออก อืม ช่างมัน แล้วคุณสามารถ custom ได้นะครับ โดยการจิ้มตรงนี้ คุณจะใส่ตัวหนังสือได้ สามพัน คำ ซึ่งผมจะทำให้ดูนะ ว่า อันนี้คือผมแต่งขึ้นมาเองล้วนๆเลย และผมก็ใส่เข้าไป แปดร้อยแปดสิบเจ็ด คำนะครับ เพลงเราผมแต่งขึ้นมาเอง ไม่มีดนตรี มีแค่เนื้อหา และผมจะทำการเลือกสไตล์เพลง ผมจะเอาเป็น แรป อ่ะ แล้วมันจะขึ้นเพิ่มเติม ก็ฮิปฮอป แล้วก็ใส่ อะไรเข้าไปอีกอะ แรปฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี ป่ะ เอ่อ เดี๋ยวนี้มันจุด R N B อะ บางทีก็เรียก อาร์ แอนด์ บี อาร์ แอนด์ บี อาร์ เอ็น บี แล้วแต่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอโปรแกรมนี้มันอ่านเป็นอะไร ไม่รู้ อาร์ แอนด์ บี มีหรือเปล่า ช่างมัน สามารถใส่ชื่อเพลงได้ ซึ่งผมจะไม่ใส่แล้วกันนะ หรือเอาใส่ดีวะ ผมตั้งชื่อเพลงว่าอะไรดีอะ รักที่เคยงดงาม ไหม ก๊อปมาเลย <laughs> ขี้เกียจพิมพ์ โอเค รักที่เคยงดงาม create เราก็รอมันทำการ generate นะครับ ก็ประมาณหนึ่ง มันจะมีไฟล์เพลงให้เราเล่นสองอัน แต่ละวันมันจะมีกำหนดนะครับว่าแต่งได้วันละกี่เพลงนะ มันจะจำกัดเป็นนาทีมากกว่า อืม แล้วเนี่ยเราต้องรอมันเสร็จนะ มันจะขึ้นจำนวนเวลา เพราะถ้ามันยังไม่เสร็จมันก็จะเล่นได้กระจึงหนึ่ง กระจึงหนึ่ง กระจึงหนึ่งนะ มันจะมีการจำได้ว่ามันเลือก เอ ไอ ได้ ว่าจะเอา สามจุดห้า สาม หรือ สอง สาม สอง เวอร์ชันสอง ได้ หนึ่งจุดสาม นาที เวอร์ชันสาม ได้ สอง นาที สามจุดห้า ได้ สี่ นาที แต่ สามจุดห้า มันจะเป็นการเรียบเรียงตัวหนังสือ ไม่สิ เราเรียบเรียงเอง แต่ถ้ามันเป็นแบบ เอ ไอ แต่ง มันจะเป็นการเรียบเรียงตัวหนังสืออีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวมาลองฟังความรักที่เคยงดงาม มันก็จะมีภาพมาให้
งดงามแต่วันนี้มันเปลี่ยนไป เพีย เพราะเธอคบคนใหม่ ใจฉันนั้นมันเจ็บ
เห็นไหม มันร้องตามที่เราแต่งไว้เป๊ะๆเลย
ฉันเห็นเธอควงแขน
มันก็มีเนื้อหามาเหมือนที่เราขึ้น
เขาเองก็ยิ้ม
อันนี้มันยังไม่เสร็จ มันยังเป็น หนึ่งจุดแปด เดี๋ยวมันจะกระจึกกระจึกกระจึก
คำสัญ
ส่วนใหญ่เพลงมันจะอยู่ที่ สองถึงสาม นาที
ญา มันคงไม่มีความหมาย วันนี้ฉันปวดร้าวเศร้าใจอยู่ภายในใจฉันมันอยากเกินกว่าจะรับรู้
พอไหม แต่งจากจิตใต้เซลล์ส่วนสมองส่วนลึกของไบโพล่า ไบเซปและข้อเท้า
มันเอ่อล้นออกจากตา มันไหลออกมาอยู่ที่กลาง
ชอบประโยคเนี้ย ทำหาอะไรไม่ได้เลย
แต่ฉัน ทำหาอะไรไม่ได้เลยเพราะฉันนั้นรู้ว่ามันไม่มีความหมาย
เห็นไหม จำนวนเวลามันจะขึ้นมากระจึบกระจึบอ่ะ สองนาทีแล้ว ตกลงเพลงนี้มีประมาณ สองนาที คิดว่านะ
ความมืดมิด ในคืนที่เงียบฉันนั้นขดตัวอยู่คนเดียวในใจฉันยังคง
คุณสามารถเอาภาพตรงนี้ไปใช้ได้ เขาทำภาพ เอ ไอ มาให้เสร็จเลย แต่ว่ามันจะเป็นภาพเล็กๆ น่าจะประมาณ สาม สามร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อย ป่ะ หรือไม่ก็ สามร้อยคูณสามร้อย
ยังคงรอฉันอยู่ฉันจะไม่
ไม่จำเป็นต้องแต่งเพลงเป็นขอเพียงแค่เราเรียบเรียงตัวหนังสือ และคิดว่าตัวมันจะร้องออกมาเพราะไหม ขั้นแรก ปัจจัยหลักของมันคือต้องพิมพ์ถูกเว้ย ถ้าพิมพ์ไม่ถูกไวยากรณ์มันจะออกเสียงเป็นอีกแบบนึงเลย คุณสามารถใส่ภาษาอังกฤษได้ ภาษาอะไรอยู่ระหว่างกลางของแต่ละคำได้
สว่างทำให้ฉันพบรักครั้งใหม่หัวใจที่เคยช้ำก็เกิดใหม่อีกครั้งวงล้อแห่งรักนี้จะยังคงวนต่อไป
อ่ะ สามนาที แต่นะดนตรีส่วนมันเพิ่มเติมมา ไอเพลงผู้หญิงนมเล็กนี่ก็ต้องไปฟังมันหรอก <laughs> ผมแต่งมาอย่างนั้นแหละ
รักที่เคยหักหลังไม่อาจทำลายฉันมีแสงสว่างทำให้ฉันพบรักครั้งใหม่หัวใจที่เคยช้ำก็เกิดใหม่อีกครั้งวงล้อแห่งรักนี้จะยังคงหมุนต่อ
โอ้โห สี่นาทีเลยเหรอ ผมก็ว่าเสียงมันฝนตกฝนตกนี่ว่า โยโย่ <laughs> ชอบชอบชอบเพลงตัวเอง บางทีผมชอบนั่งแต่งเพลง บางครั้งก็จะใส่ดนตรีเองด้วยกีตาร์เปียโนหรืออะไรก็ตาม แต่ พอมันมียุค เอ ไอ ผมก็เลยอยากลองเล่นบ้างว่ามันเป็นยังไง ใน YouTube นะครับ มีการทำ เอ ไอ แข่งกันนะครับ หลายๆช่องเขาทำแข่งกัน ส่วนใหญ่จะทำเงินจากช่องพวกนี้นะครับ จะเป็นการเล่นแบบ ขำๆสนุกๆกับตัวเองมากกว่า เขาเรียกว่าอะไร ความติดจ้ะ ติดหี เดี๋ยว ไม่ใช่คนละติดกัน เป็นไงใช้ง่ายไหม ที่ผมบอก ถ้าคุณอยากพิมพ์เยอะๆ เลือกคัสตอม ถ้าอยากใช้ เอ ไอ ก็ พิมพ์ สองร้อย คำ เขาเรียกว่า สองร้อย ตัวอักษรแล้วกัน อ่ะ ไม่จบเฉย ใช่ บางทีมันก็ไม่จบ เพราะมันจำกัดอยู่ที่ สี่ นาที แสดงว่าตัวหนังสือยาวไป มันก็เลย สี่ นาทีไม่ได้ อันนี้ก็ สี่ นาทีเนี่ย แสดงว่าเนื้อเพลงเกิน ผมว่าจะต้องตัดย่อลงมา
มันคงไม่มีความหมายวันนี้ฉันปวดร้าวเศร้าใจอยู่ภายในใจฉันมันยากเกินกว่าจะรับรู้
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแนวดนตรีให้ดู เปลี่ยนเลย ลบ เอาเป็น อ่า Electro แล้วก็ Alternative Rock อ้าว หายไปไหน เขียนไงวะ Alternative Rock อ่ะ ช่างมันเถอะ R O C K Rock แล้วก็ กีตาร์ แล้วก็ใส่ความ dark เข้าไป Hard Rock เข้าไปด้วย แล้วก็ ป๊อป อ่ะ อยากรู้มันจะออกมาเป็นดนตรียังไง ลอง generate แป๊บ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย ทำไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วย จริงๆมันมีอันที่สั้นนะที่ผมแต่ง สองบรรทัดสั้นพอไหม โอเค เดี๋ยวค่อยเอาไว้แปะ ความรักที่เคยงดงาม อ๋อ ลืมเปลี่ยนชื่อช่างมัน นั่นแหละ เหมือน เอ ซี ดี ซี เลยเว้ย
ความรัก ที่เคยงดงามแต่วันนี้มันเปลี่ยนไป
เห็นไหมพอเราใส่ดนตรีแบบ อีกแบบหนึ่งเข้าไปอ่ะ มันก็จะเป็นอีกแบบอีกสไตล์กันมาเลย
และชอกช้ำฉันเห็น
มีวากไหม อยากได้แบบวากด้วย เราอาจจะต้องเลือกเมทัล เราก็เลือกแล้วนี่ เมทัล
ที่เราเคยสัญญา มันคงไม่มีความหมาย
โอ้ มันโคตร
วันนี้ฉันปวดร้าวเศร้าใจอยู่ภายในใจ
ดนตรีบางอันนะครับ ที่มันเอามาทำเพลงให้เราอาจจะติดลิขสิทธิ์นะ ผมบอกไว้ก่อน แต่อันเนี้ยผมว่าอาจจะติด อืม ฟังอีกอัน อันนี้ผมจะใส่เป็นป๊อป แล้วก็ ป๊อปอะไรดี pop beat ไป อืม พอ แล้วก็ create รอไว้ สองบรรทัด สี่ประโยค
ฉันเห็นเธอควงแขนเขา เขาเองก็ยิ้มให้เธอ คำสัญญา ที่เราเคยสัญญา มันคงไม่มี
อันนี้เราสามารถลบเพลงออกจากตรงนี้ได้
วันนี้ฉันปวดร้าวเศร้าใจอยู่ ภายในใจฉันมัน
เจ็ดแค่โคตรเพราะ
จะรับรู้หัวใจของฉัน
เพราะจัดเลยอะ
แตกแหลก
ผมกำลังรอนี้ให้มันเสร็จอยู่
น้ำตาของฉันมันเอ่อล้นออกจากตา มันไหลออกมา อยู่ที่กลางใจฉัน แต่ฉันทำหาอะไรไม่ได้เลย
เจ็ดแค่
เพราะฉัน
<laughs> ชอบว่ะ
ว่ามันไม่มีความหมาย ทำได้แค่นั่งขดตัวอยู่ที่มุมห้อง
ไหนเราเสร็จยัง
เธอมีแต่ความสดใส ฉันก็ยิ้ม
เพลงนาที
ทุกครั้ง
นาทีสิบเอ็ด
เธอมีแต่ความอ่อนหวาน ฉันก็ชื่นจิตใจทุกวัน
อยากจะรู้มันจะเป็นยังไงต่อ หรือจะมีแค่ดนตรีอย่างเดียว นั่นไง แต่มันได้ฟีลแบบคุณสามารถเอาไปใส่พวกเป็นแบบ ละครสั้นของตัวเองได้ เป็นแบบเพลง ระหว่าง เสียงคล้ายพลพลเลยวะ
มีแต่ความอ่อนหวานฉันก็ชื่นจิตใจทุกวัน
นะพอมันแบบตัวหนังสือน้อยมันก็ร้องไม่ได้ มันก็ใส่ดนตรีเข้ามาแทน แต่พอแต่งปุ๊บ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 เดี๋ยวมันจะร้องท่อนเดิม
เธอมีแต่ความสดใส
นะเห็นไหม เพราะว่าเนื้อหามันมีแค่นี้ แต่ถ้าเราเป็นอ่า ปิดคัสตอมไป อ้าว ชิบหาย เนื้อเพลงเป็นไงวะ
ความอ่อนหวาน ฉันก็ชื่น
อันนี้เราไม่ต้องใส่ทำนองนะครับ เอ ไอ จะเป็นคนคิดดนตรี คิดแนวเพลง และจะคิดเนื้อเพิ่มเติมให้ดู
ก็ยิ้มให้เธอทุกครั้ง
พอละ เปลี่ยน แค่
เธอมีแต่ความสดใสฉันได้ยิ้มให้เธอทุกครั้ง เธอมีแต่ความอ่อนหวานฉันเป็นฉันจิตใจทุกวัน
ได้อยู่นะเพลงนี้
เธอมีแต่ความสดใส ฉันก็ยิ้มให้เธอทุกครั้ง เธอมีแต่ความอ่อนหวาน
แล้วถ้าเราใช้ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ จะทำการตั้งชื่อเพลงให้ด้วย เห็นไหมมันเลือกแนวเพลงมาให้ Pop Melodic Uplifting อ่า เสร็จยัง พอ ปิด <laughs> นี่ไง มันเขียนเนื้อเพลงมาให้ละ แล้วมันเขียนเป็นแบบแบ่งคอรัสเป็นอะไรโน่นนี่นั่นโน่นมาให้
เธอมีแต่ความอ่อนหวานฉันก็ชื่นจิตใจทุกวัน เธอคือแสง
เห็นไหม เนี่ยคือเนื้อหาเพิ่มเติมเว้ย มันก็แค่ใช้ประโยคของเราในบางประโยคในการรวมคำ เขาเรียกว่าการสร้างแนวเพลง เอาง่ายๆประโยคที่เราสร้างคือการสร้างแนวเพลงให้ เอ ไอ ในการคิดว่ามันจะคิดคำไหนให้มันเหมาะกับตัวประโยคที่เราเขียนลงไป
ให้ฉันทุกเช้าฉันก็รู้สึกดี
แต่บางคำอ่ะ มันเรียบเรียงภาษาไทยอ่ะไม่แม่นเท่ากับเราเขียนเป็นประโยคภาษาอังกฤษ คุณสามารถเขียนภาษาอะไรก็ได้นะ และถ้าอยากแต่งเพลงไม่จำกัดจะต้องสมัครเสียตังค์ การเสียตังค์จะไม่จำกัดจำนวนการแต่งเพลง แต่ของผมเป็นสายฟรีแน่นอน วันละไม่กี่เพลง ใช่ เพราะดีผมชอบ ชอบฟัง เพราะดีว่ะ มาร์กไว้ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวเดียวกันแต่เขาเรียกว่าอะไร ทำนอง เป็นอีกแบบหนึ่ง ฟังแล้วจะหลับ ก็ประมาณนี้ครับกับการแต่งเพลงด้วยเว็บ suno dot com แนะนำให้ไปลองเล่นดู แต่เพลงพวกนี้ไม่สามารถทำเงินได้นะ เพราะว่าอะไรมันติด เอ ไอ เป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ที่มีกฎหมายในการควบคุมอยู่นะครับ เป็นกฎหมายสากล ซึ่งถ้าเจ้าของลิขสิทธิ์จำดนตรีทำนองของตัวเองได้ เขาสามารถฟ้องร้องเรียกเงินจากคุณได้เลย เต็มๆ ถ้าค่ายเพลงไทยก็คงไม่กี่ล้าน แต่ถ้าค่ายเพลงฝรั่งก็สิบล้านขึ้นนะจ๊ะ